นะครับผมก็สวัสดีนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐครับ แล้วพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่วงรวมบันทึกเกมเซียนหนูทองนั่นเองนะครับผม รอบนี้ก็เรายังอยู่กันกับช่วงขุนทองคำครั้งที่7ครับ แต่ว่าเกมนี้ครับนะฮะก็อยากจะนำเสนอเลยนะครับผมเพราะว่าได้พบกับท่านอาจารย์เซียนป่องนั่นเองครับ นะฮะแล้วต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเกมนี้ครับเป็นสายคลาสสิกจริงๆฮะ นะครับหลังจากที่เราได้ชมมาหลายเกมนะครับผมที่ว่าจะมีม้าซ้ายม้าเทียมผสมกันมานะครับซึ่งม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาเรายังไม่ค่อยได้เห็นนั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่าเกมนี้ครับเป็นสายม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาครับแหมนะฮะคลาสสิกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าม้าโยงขวาในยุคขุนทองคำประมาณครั้งที่7เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะฮะแนวทางการเดินสมัยยุคนั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ฝั่งของอาจารย์ป่องนะครับได้เป็นฝั่งสีขาวครับแล้วก็เซียนหนูทองเนี่ยได้เป็นฝั่งสีแดงนะครับผมนะครับผมก็เดินทีหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปมาครับดูสเต็ปการขึ้นนะฮะเนี่ยครับอาจารย์ป่องนะครับเปิดเบี้ยมาก่อนเลยนะครับผมแล้วนี่ครับเปิดเบี้ยคนละตัวกันครับสำหรับฝั่งของอาจารย์หนูทองครับแล้วแน่นอนครับเขี้ยวงูขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับเบี้ยขอไข่นะครับ แล้วก็ยันเบี้ยขึ้นไปครับช่วงแรกน่าจะไม่มีอะไรให้หวือหวาครับน่าจะตั้งทรงกันปกติครับเนี่ยครับรีบขึ้นเลยนะฮะสำหรับตัวเชิงเบี้ยครับ ระวางเม็ดครับขึ้นม้าครับขึ้นม้าครับดูเชิงนะฮะเนี่ยครับแล้วจัดการตำแหน่งโคนนะครับผมนะฮะขึ้นมาเซตตัวกันนะฮะแล้วนี่ครับ สมัยก่อนนะครับจะยอดฮิตอยู่แล้วนะครับผมสำหรับโคนใต้เม็ดแบบนี้นะฮะเป็นในส่วนของโคนเทียมเม็ดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าอาจารย์ป่องไปขบวนยังไงต่ออาจารย์ป่องเล่นเร็วครับสำหรับเกมนี้ครับน่าจะสังเกตได้ว่าโคนยังไม่มานะครับขุนยังไม่ขึ้นครับเลือกที่จะ เล่นโคนก้าวร้าวนะครับใน ช่วงจังหวะนี้เลยนะครับผมในช่วงที่ตัวยังไม่พร้อมเลยนะครับผมก็เล่นเลยนะครับในตำแหน่งนี้ แล้วแน่นอนว่าทาง อาจารย์หนูทองครับก็รับมือนะครับนะฮะแทงไล่โคนครับตามสเต็ปนะครับที่เราเคยเห็นกันครับเซียนป่องถอยลงไปครับ แล้วก็ปูเบี้ยขึ้นมาครับน่าจะกินตัดครับกินตัดเข้ามาครับเนี่ยฮะตามสเต็ปเลยฮะสมัยนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับรูปทรงรูปโครงสร้างประมาณนี้ นะครับอาจารย์ป่องถอยโคนเลยครับในตำแหน่งนี้ นะครับถ้าเราค่อนข้างเคยได้เห็นบ่อยๆก็มีการกินตำแหน่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าในช็อตนี้ครับก็เลือกที่จะแทงนะครับกันโคนไว้เลยครับเนี่ยฮะกันโคนไม่ให้โคนขึ้นไม่ให้ม้ามานั่นเองนะครับในจังหวะนี้ ขึ้นโคนครับโดยอาจารย์ป่องครับ แล้วโอเหมือนจะเก็บขุนครับในสเต็ปแบบนี้ครับมานะฮะ ขึ้นขุนขึ้นมาแล้วครับอยู่วังในครับเซียนป่องนะครับแล้วนี่ครับ ไปสุดขอบเลยครับมาเก็บซ้ายมือสุดเลยครับของอาจารย์หนูทองครับ แล้วแทงสูงในตำแหน่งนี้ครับ แทงสูงในตำแหน่งนี้ฮะแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการแทงเบี้ยด้วยหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ เนี่ยครับแล้วมากดจุดอ่อนครับนี่ฮะโคนหลุดอยู่นะครับของทางเซียนป่องนะฮะ เนี่ยครับแล้วแทงไล่เลยครับ นะฮะ ในช็อตนี้ยังไม่มีการเปิดกินกันอยู่แล้วครับ จำสเต็ปนี้น่าจะมีการถอนครับเนี่ยฮะถอนมาครับ ให้ไปกับเบี้ยครับเพื่อที่จะรักษาโครงสร้างครับแล้วมีจุดหลุมบ่อตรงนี้ไว้นั่นเองนะครับ จับจุดอ่อนครับโดยเซียนป่องครับเดินลักษณะคล้ายๆนะครับผมในยุคปัจจุบันนี้เลยเนาะนะครับผมอันนี้คือหูนะฮะ2535นะครับผมนะฮะ ขุนทองคำครั้งที่7นะครับอันนี้นานมากครับ นะครับจะยังมีการเดินนะครับในลักษณะที่คล้ายๆกันเลยครับโครงสร้างนะฮะเนี่ยครับแล้วก็เอาเรือมานะครับ ก็มาลุยกันที่2เส้นนี้ครับส่วนมากนะครับแล้วก็มีการเฝ้าระวังตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นั่นเองครับ แล้วโยกมาขึ้นมาครับทางซ้ายมือครับกินเม็ดเข้าไปครับโดยอาจารย์ป่องครับกินกลับขึ้นมานะครับก็จะมีในเรื่องของโครงสร้างเบี้ยครับไม่มีเม็ดแต่มีโครงสร้างครับ ปะทะต่อได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็อาจารย์ป่องครับ เตรียมที่จะโจมตีครับโจมตีจุดอ่อนครับแล้วแน่นอนว่าเป็นจุดอ่อนก็ต้องเตรียมตัวมารักษาจุดอ่อนเอาไว้นะครับผมเนี่ยผูกกันไว้นั่นเองครับในจังหวะนี้ครับ แล้วก็เซียนป่องครับมีการถอนม้าลงไปนั่นเองครับ แล้วก็ถอนเหมือนกันครับโดยฝั่งของเซียนหนูทองนั่นเองครับ สมัยนี้เหมือนจะมีแต้มประมาณนี้ด้วยเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ขึ้นโคนขึ้นมาครับในตำแหน่งนี้ แล้วเนี่ยครับรับมือได้ครบครับนะฮะสำหรับเซียนหนูทองครับ จะแทงมาตรงนี้เลยก็สูสีครับนะครับเพราะว่าม้าก็มาผูกกับเรือแล้วนะครับ เรือมาผูกเบี้ยอะไรครบหมดแล้วครับในจังหวะแบบนี้ครับ โยกม้ากลับมาที่เดิมครับนะฮะโดยเซียนป่องครับเหมือนจะต้องค่อยๆรอจังหวะกันแล้วครับแบบนี้ครับ แล้วโถมม้ามาทางขวามือครับนะฮะ ถอนขุนลงไปครับ แล้วขึ้นโคนมาครับเหมือนจะยิงเข้านี่ครับนะฮะในตำแหน่งนี้ฮะ แล้วดูครับเอาเรือมาครับที่กลางกระดานครับมาจุดนี้ยังขาดอยู่นะฮะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงครับในจังหวะแบบนี้นะฮะ โอ้แล้วดูครับ ไม่มีการผีผามครับเอาเรือมารอไว้เลยนะครับเซียนป่องกลับมาใหม่ครับ เซียนหนูทองกลับมาผูกครับ แล้วเซียนป่องน่าจะปรับเอาโคนขึ้นหรือเปล่าครับ ในจังหวะแบบนี้ฮะเหมือนมีการถอนม้าไปแล้วครับ เซียนหนูทองขยับขุนหนึ่งทีครับเหมือนจะเอามาผูกไว้หรือเปล่าครับ แล้วเนี่ยโคนมาแล้วครับโดยเซียนป่องครับ ถอนม้าลงมาครับแล้วเนี่ยครับปรับเป็นม้าเทียมครับน่าจะมาเตรียมรับมือนะครับ โครงสร้างฝั่งนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะเอาโคนนะครับผมเข้ามาสูงได้ครับ ยืนโคนได้สูงด้วยนะฮะ แล้วเนี่ยครับโยกม้ากลับมาที่เดิมครับเหมือนเซียนหนูทองก็รออยู่เหมือนกันครับในจังหวะแบบนี้เพราะว่าไม่มีเม็ดนะแต่มีโครงสร้างรับแรงปะทะได้แน่นอนนะครับในช็อตนี้เซียนป่องขึ้นครับ โอ้โหแล้วโยกม้ากลับมาครับโยกขุนนะครับผมโยกม้ากลับไปครับเหมือนเซียนหนูทองรอครับ ในเกมนี้ เพราะว่าโครงสร้างประมาณนี้ก็ผีผามไม่ได้อยู่แล้วครับเสียเม็ดไปแล้วนะครับ แต่มีตัวปะทะครับส่วนเซียนป่องก็มีเม็ดครับแต่เข้ายังไม่ได้เพราะไปเจอโครงสร้างครับไปติดเรื่องของโครงสร้างครับ แล้วถอนขุนลงไปครับ ถอนม้ากลับมาเหมือนเดิมครับเนี่ยฮะมีการรอจังหวะกันครับ แล้วเซียนป่องตัดสินใจโยกไปฝั่งนู้นเลยครับ แล้วจังหวะนี้ฮะเอาแล้วครับโอ้โหนะครับ เซียนหนูทองบอกไม่รอแล้วฮะโอ้โหนะฮะ ได้จังหวะครับเอาเลยครับ นะฮะเหมือนจะรออยู่หรือเปล่าครับเป็นการโยกรอตำแหน่งหรือเปล่าครับแบบนี้ แล้วขึ้นมาเป็นมือนำทันทีครับเพราะว่าได้จับจังหวะหนึ่งทีครับเท่ากับว่าเซียนหนูทองได้เลือกเล่นครับเนี่ยฮะ ทำให้เซียนป่องต้องถอนตัวครับแล้วนี่ครับมาต่อเนื่องเลยฮะได้ปรับโครงสร้างเลยครับเนี่ยกินตัดเข้าไปได้หนึ่งแท่นครับสวยๆในช็อตนี้ แล้วเปลี่ยนตำแหน่งครับม้วนโคนลงมาฮะในจังหวะนี้เนี่ยต้องรีบไล่ก่อนครับโอ้โหนะครับทำให้เซียนหนูทองโอ้โหแล้วกลับมาจังหวะนี้สวยงามครับ ม้วนโคนเพื่อที่จะเอาม้ามาลงครับแล้วม้าเนี่ยจะได้มาเตรียมสู้นะครับในจุดนี้ได้ครับเนี่ยเข้ามาลุมนะครับแล้วม้าตัวนี้มาผูกเรือด้วยนะครับมาผูกเบี้ยด้วยครับ ยืนสวยมากครับจังหวะนี้ เม็ดขึ้นกลับมาใหม่ครับ มาแล้วฮะนะครับเมื่อกี้แทงไล่เหรอนะครับเจอแทงไล่สวนกลับไปครับกระเด้งกลับไปครับโอ้โหแล้วดูฮะ โอ้ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยฮะ ดูเทคนิคการวางตำแหน่งครับ มีความสัมพันธ์กันมากครับเนี่ยฮะ เป็นตำแหน่งสกัดนะครับผมสกัดตัวใหญ่ของทางอาจารย์ป่องครับแล้วทำได้ดีมากครับสำหรับการวางโครงสร้างแบบนี้ครับแล้วดูฮะ โอ้โหมีแท่นเดียวนี่คือใช้ประโยชน์สูงมากครับเพราะว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยยืนกดดันได้ดีครับ ตาต่อมาครับเซียนป่องเลือกที่จะเก็บขุนครับ มาแล้วฮะโอ้โหช็อตนี้ครับ เหมือนไม่มีอะไรฮะมาแบบนิ่งๆครับก็น้ำซึมบ่อทรายฮะ อยู่ดีๆโยนโครมเข้าไปเลยแล้วดูความสัมพันธ์ของจังหวะนี้นะครับนี่ฮะกินเข้าไปกินเข้าไปเหมือนจะให้กิน2หมดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไปโดนนะฮะ จังหวะสุดท้ายคือเอาม้าโยกเข้ามานี่ครับเมื่อโคนตัวนี้หลุดนะฮะ คือถ้ากินกันตรงนี้ยังไงโคนตัวนี้ก็หลุดครับแล้วเอาม้ามาจับนะครับไปจับเรือกับเม็ดครับซึ่งเม็ดลอยฮะ แล้วไปจับเบี้ยครับอูเสียหายครับ โอ้โหแล้วเร็วมากครับช็อตนี้ฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับหาจนเจอฮะ ดูครับ โอ้ต้องชื่นชมเลยครับการหมุนตัวหาจังหวะครับ ของทางเซียนหนูทองฮะดูฮะ โอ้โหแล้วไม่พลาดเลยครับเรื่องของเทมโปนี่ไม่เคยพลาดเลยจริงๆครับ เอาละครับช็อตนี้ยังไงครับเนี่ยไม่ดีนะครับสำหรับทางเซียนป่องครับเพราะว่าโคนไหลเข้าไปแล้วครับ เนี่ยครับเลยต้องยืนนิ่งๆครับโดยการถอนเม็ดครับที่เป็นจุดอ่อนครับแต่ว่าโคนไหลเข้าไปแล้วครับ นะฮะนี่ไงครับ กลายเป็นโคนยืนกดดันนะฮะโอ้นี่ปิดแท่นไปเล่นแต่ว่ายืนกดดันได้ยาวครับดูฮะ นะครับผมได้ชิงพื้นที่ไปบานเลยครับในส่วนของเซนเตอร์ฮะ แล้วโยกมานะครับกลับไปนะครับช่วยกันนะในส่วนของเซียนป่องครับ เนี่ยครับตรงนี้จุดอ่อนอีกแล้วครับอะไรอยู่กับขุนเป็นจุดอ่อนหมดนะฮะ นี่ครับต้องถอนหมดเลยครับเซียนป่องครับต้องลงไปรับมือครับไม่งั้นหนักครับเกมนี้ โอ้โหแล้วดูครับ เซียนป่องถอนไปฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายมีรูไปเซียนหนูทองมาเลยครับ เนี่ยครับเลยทำให้เซียนป่องต้องยกกาดสูงมากครับเกมนี้ดูฮะ โอ้โหต้องรับมือครับดูฮะต้องถอนไปนะครับไม่ให้เซียนหนูทองจอดครับจอดมาเป็นเรื่องแน่ครับ แล้วดูฮะ โอ้โหแค่โยกกลับมานี่ยังมาตีต่อได้ครับ เนี่ยฮะ โอ้โหดูครับยืนกดดันครับเกมนี้ต้องบอกเลยครับได้เลือกเล่นตลอดครับโอ้โหดูฮะ นะครับ ต้องระวังเลยครับในตำแหน่งนี้ครับแล้วจังหวะนี้เซียนหนูทองครับโอ้โหเลือกไม่ยืนคาแล้วฮะ โอ้โหเอาเลยครับ <laughs> นะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าน่าจะรอจังหวะหรือเปล่านะครับนี่ไม่เอาแล้วครับใส่อย่างเดียวครับ นะฮะดูดขุนอาจารย์ป่องขึ้นมาครับแล้วโยนม้าเข้าไปเลยฮะ เนี่ยครับจุดนี้มาเป็นจุดอ่อนอีกครับเนี่ยดูฮะท้าเลยครับ โอ้โหนะครับเป็นจุดอ่อนอยู่ตลอดเหมือนกันครับ แล้วทำให้เซียนป่องนะครับไม่ได้ครับจะมาแลกกันช็อตนี้ไม่ไหวครับหนักเกินครับ เลยต้องมาผูกไว้ก่อนครับโยนอีกครับ นะฮะดูครับ โอ้โหได้จังหวะนี่ใส่อย่างเดียวครับโอ้โหนะฮะดูครับโยนใส่อาจารย์ป่องอย่างเดียวเลยครับ ทำให้อาจารย์ป่องต้องกินครับในจังหวะนี้ครับโอ้แล้วได้สูงครับโอ้แต่เลือกเป็นสูงนี้ครับตอนแรกนึกว่าเอานอกกินเข้าไปนะครับ น่าจะไม่ชอบคลองนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ป่องสวนได้นะฮะ เลยใช้ตัวนี้กินเข้าไปครับทำให้ตัวนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยครับแล้วเนี่ยครับต้องมาผูกครับกลายเป็นว่าตัวนี้เป็นจุดอ่อนนะฮะแต่เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะครับว่าเซียนหนูทองคิดอะไรนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ว่าทำไมทำเป็นโครงสร้างนี้นะครับมีเหตุผลอยู่นะฮะ เนี่ยครับแล้วเซียนป่องเห็นครับ จุดอ่อนจุดอ่อนครับ ลอยทิ้งครับละลายแท่นครับเนี่ยความเก๋าของเซียนป่องครับ นะฮะกินเข้าไปนี่โอ้โหนี่ครับโดนเกาะนี่ตัวนี้จะผูกไม่ไหวครับ แล้วแน่นอนว่าเป็นแท่นครับ แล้วรูเม็ดครับ ควรจะไปช้าครับ นะฮะ ช็อตนี้ความเก๋าครับ นี่ครับอ่านเกมมาทะลุเหมือนกันครับในฝั่งของเซียนหนูทองครับโยกม้ามาเฉยๆเลยฮะ นะครับผมดูครับ โอ้โหระดับเซียนสู้กันนะ ไม่ยอมกันจริงๆครับในจังหวะแบบนี้ เพราะว่าถ้าม้าลงมาก็วัดกันโดนตีติดลุกก่อนแน่นอนครับ นะครับผมถ้ากินเข้ามาก็โคนยัดขึ้นไปครับ ผูกกับเบี้ยตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตีลุกครับ นะฮะ ยังไงก็ไม่มีจุดเสียครับโอ้แล้วเซียนป่องครับเลือกที่จะหลบไปเลยครับทิ้งไปเลยครับเบี้ยครับ เนี่ยครับแล้วเซียนหนูทองกินครับเนี่ยเพื่อที่จะไหลเม็ดครับไม่งั้นตัวเองติดขัดเหลือเกินครับ เส้นไหวไปแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยเซียนหนูทองไม่มีเม็ดครับ โอ้โหแล้วดูเป็นไงครับ ก็เห็นประโยชน์หรือยังฮะ โอ้โหดูครับการตัดสินใจเอาเบี้ยนะครับด้านในกินออกไปนอกเพื่อให้ตัวเองเป็นจุดอ่อนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาละลายในช็อตนี้ฮะโอ้โหนะครับคิดได้ยังไงฮะแล้วแน่นอนว่า ได้เม็ดครับเนี่ยฮะ นี่คืนกลับมาครับไม่เสียหายแล้วครับตอนแรกไม่มีเม็ดตอนนี้มีเม็ดครับทันทีครับ แล้วเป็นโอ้โหนะครับแล้วดูเหมือนจะเป็นต่อเลยครับนะฮะเพราะว่าเหมือนตัวมากลับมาครบหมดแล้วครับ ทำให้เซียนป่องนะครับผมโอ้แต่เซียนป่องก็มีรูไหลอยู่ครับ ก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงครับ แต่ว่าพื้นที่นี้ต้องยอมเลยครับว่าพื้นที่นี้ต้องให้ทางเซียนหนูทองครับ นะฮะแล้วมาแล้วครับไหลเข้ามาแล้วครับเนี่ยฮะกินสวนเข้าไปเลยครับตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าตัวนี้ก็พร้อมหงายอีกครับ ก็มีหลากหลายฮะ โอ้โหนะครับทำให้เนี่ยฮะ ต้องใจดีสู้เสือไว้ครับต้องยืนนิ่งๆครับ ทางฝั่งของเซียนป่องฮะ แล้วเนี่ยครับโอ้โหนะฮะจะเอาอย่างเดียวเหมือนกันครับ <laughs> นะต้องบอกเลยครับเซียนหนูทองนี่มาแรงเหลือเกินครับ พอได้จังหวะแล้วเซียนหนูทองจะใส่อย่างเดียวเลยฮะไม่อยากหายใจเลยครับ นะฮะ คือถอยไม่ได้เลยครับระดับเซียนหนูทองนี่เดินไม่มีถอยเลยฮะ บุกอย่างเดียวครับ เนี่ยครับแล้วต่อทิ้งครับโอ้โหถ้าต่อช็อตนี้นี่มีคนนะฮะ ทำไงครับเนี่ยอกกินเข้าไปเลยครับโอ้โหไม่สนครับมีม้าไม่มีม้าครับ <laughs> กินใส่เข้าไปเลยครับโอ้โหดูฮะเน้น tempo ล้วนๆครับ แล้วโยกมาแล้วครับเซียนป่องครับโอ้โหแต่ว่าเซียนป่องมีม้าครับ แต่เซียนป่องมีม้าแต่ว่าพื้นที่เนี่ย ได้เยอะก็คือในส่วนของฝั่งเซียนหนูทองครับ แล้วดึงโคนขึ้นไปครับเนี่ยฮะโคนขึ้นมาปักช็อตนี้นี่คือแข็งแกร่งเลยฮะ4ตัวนี้ครับ แล้วไหลเข้านี่ได้อีกครับ แล้วดูโอ้โหนะครับแต่เซียนป่องก็ไม่ยอมครับถ้าไหลขึ้นมาไหลเข้ามานะครับก็จะโดนม้าห้อยสูงครับแล้วแน่นอนว่ามีพื้นที่ให้เรือเล่นครับอันตรายครับอันนี้ต้องบอกเลยฮะ นะครับผมช็อตนี้นะครับโอ้โหดูฮะ เซียนหนูทองอ่านไว้เหมือนกันครับว่าอันตรายครับสำหรับรูนี้ ไม่เลือกเล่นในตำแหน่งไหลโคนครับ แต่เลือกกันม้าไว้เลยครับโดยไหลโคนได้ด้วยครับในช็อตนี้ฮะ เนี่ยครับจับจุดอ่อนก่อนครับผูกไว้ฮะ ตีลุกหนึ่งทีโอ้โหเด้งพิงเชือกเลยครับโอ้โหช็อตนี้ครับก็ถือว่าใจถึงพอสมควรครับเนี่ยฮะ เร่งมาพิงเชือกเลยครับ โอ้โหนะครับแล้วกินเข้าไปก่อนครับ โคนมาครับเนี่ยฮะเตรียมตั้มเข้าไปหน้าครับโอ้โหแต่ว่า เปิดกาดดอกนี้นี่ก็อันตรายครับ แล้วเนี่ยครับเซียนป่องเลยบอกให้เลยครับจะบุกยังไงก็เถอะนะครับ ทีเดียวครับเนี่ยฮะโอ้โหนะครับ อย่างนี้ต้องรับมือครับไม่งั้นเสร็จนะ นะ โอ้แล้วดูการรับมือครับแม่นะครับความเก่า ต่อทิ้งเลยครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าลุกมายังไงก็ต้องติดเรือก่อนหนึ่งทีอยู่แล้วครับ นะครับสวยงามอยู่พอสมควรครับในช็อตนี้ครับแล้วก็กินเข้าไปนี่โคนไม่ได้ขาดนะครับเพราะกินเข้าไปแล้วลุก คืนทีหลังได้ครับ เนี่ยครับ สวยงามอยู่พอสมควรครับเซียนป่องบอกได้เปรียบอยู่ครับช็อตนี้ <laughs> นะเอาก่อนครับหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วเซียนหนูทองบอกสู้เลยครับไม่มีการปิดสู้อะไรอีกครับเพราะว่าเดี๋ยวโคนหายครับ เซียนป่องโยกมานี่เลยครับนะฮะเหมือนจะปิดบัญชีเอาเหมือนกันครับเพราะว่าได้เล่นเรือครับ แล้วมีม้าครับ นะฮะคือถ้าหน้าโล่งแบบนี้เนี่ยเซียนป่องยังไงก็ได้เปรียบครับ ทำให้เนี่ยฮะ เลือกที่จะไม่ใช้โคนครับไม่ใช้โคนยัดครับ ใช้เบี้ยยัดให้ขุนเตี้ยไปแทนครับแล้วนำโคนกลับมาช่วยครับ ดูครับ อ๋อนะฮะ เซียนป่องเลยต้องโยกเรือออกมานะครับพยายามก่อกวนครับเนี่ย แล้วนี่ครับ นะฮะเอากลับเข้ามาช่วยหมดครับในส่วนของเซียนหนูทองครับ ในช็อตแบบนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับผมว่าสูสีครับต้องใช้คำนี้ครับ สูสีฮะแต่ว่าถ้าเกิดม้าของเซียนป่องลงมาได้ก็ ต้องใช้คำว่าอันตรายครับ <laughs> นะแต่ถ้าเก็บได้ดีๆเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นตัวนี้ครับแต่มันก็ลำบากครับเพราะว่ามันเป็นเรือสองลำด้วยครับ แล้วเซียนป่องตีลุกครับ เซียนหนูทองนะฮะจะบิดไหมครับไม่บิดครับนะฮะไม่ยอมให้เรือลำนี้ทำงานครับ เซียนป่องรู้อีกทีครับ นะครับผมเอาไหมฮะ เอาไหมฮะคือถ้าจะบิดเนี่ยต้องลงมานี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการบิดครับ แต่ว่าเซียนป่องก็ เซียนหนูทองลงมานี่ก็เซียนป่องก็น่าจะได้ใช้เรือลำนี้ด้วยครับ นะครับผมก็ต้องดูกันครับว่าจะยังไงครับในช็อตนี้ นะฮะเพราะว่าก็มีม้าครับเซียนหนูทองเอาไหมฮะไม่เอาครับไม่เสี่ยงครับเหมือนจะเปิดเป็นเสมอครับสำหรับเกมนี้ แล้วเนี่ยครับลองเชิงครับในส่วนของตำแหน่งนี้ว่าเซียนหนูทองจะเดินอะไรครับ เหมือนเดิมครับโอ้โห นะครับผมในช็อตนี้ ไม่เอาเหมือนกันครับ นะครับก็แน่นอนว่าสำหรับเกมนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับนะฮะสู้กันเป็นไงครับ สายคลาสสิกด้วยนะครับม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวานะครับแล้วก็มีแต้มให้ได้ชมกันตลอดทั้งเกมจริงๆนะครับผมสำหรับของฝั่งของอาจารย์หนูทองที่โยกหาตำแหน่งนะครับแล้วก็เจอตำแหน่งปุ๊บ ใส่อย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าของทางเซียนป่องเนี่ยก็เรื่องรับมือนี่ก็ต้องหายห่วงเหมือนกันจริงๆนะครับผมงานละเอียดเลยฮะสำหรับเซียนป่องครับ นะครับก็เกมนี้เสมอกันไปนะครับผมนะฮะก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบนะครับให้ผมเนี่ยมาพากย์เกมแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับคอมเมนต์กดแชร์กันออกไปให้เยอะๆนิดหนึ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้โอ๊ตท่าอิฐนิดหนึ่งนะครับผมก็ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่เกมหน้าครับสวัสดีครับ